สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนทุกท่าน ในคลิปวิดีโอนี้ ทำอาหารไก่ทอดแบบง่ายๆแซ่บๆ กินคนเดียว มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม เก้าน่อง สาม สาม เก้าน่องนะคะ ในเมนูกินไปคุยไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ แซ่บแน่นอนค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วกับเมนูไก่ทอด ทอดแบบหนังกรอบๆเลยนะคะ กรอบนอกนุ่มในว่างั้นเถอะค่ะ เนี่ยค่ะ กับข้าวสวยร้อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ ที่ถ้าเราหิว และเราก็เร่งรีบที่จะไปทำภารกิจอื่นๆ การหมัก ไก่ ปีกไก่หรือน่องไก่ก็ได้ค่ะ ก็สามารถช่วยได้นะคะ ได้ทั้งโปรตีน ได้ทั้งคาร์โบไฮเดรตค่ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ลากันไปกับน่องไก่ ที่ทอดจนกรอบ กับข้าวสวยร้อนๆหอมฉุยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ